สวัสดีครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับบริษัทคูโบต้าจักรเกษตรยนต์หนองบัวลำภูนะครับวันนี้มาพบกับผมนะครับก็จะมีสิ่งดีๆนะครับมาแนะนำเกี่ยวกับ ตัวผลิตภัณฑ์คูโบต้าของเรานะครับมาดูกันนะครับว่าวันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ ช่วงหน้านี้นะครับก็เป็นหน้าเริ่มจิตทำนาแล้วนะครับซึ่งในโซนของหนองบัวลำภูนะครับก็จะเป็นนาประเภทนาหวานนะครับซึ่งมี2รูปแบบก็คือหวานตมแล้วก็หวานแห้ง นะครับแต่ที่สำคัญนะครับก็คืออุปกรณ์ที่ใช้นะคือโรตารี่นะครับเพราะเวลาเราหว่านเสร็จนะครับก็จะต้องใช้โรตารี่นะครับในการปั่นกบนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับการบำรุงรักษาตัวโรตารี่ของเรานะครับในเรื่องของ การตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน เกียร์โรตารี่ นะครับมาดูว่าจะมีตัวขั้นตอนยังไงนะครับเพื่อให้ลูกค้านำเข้าไป ดูแลและตรวจเช็คโรตารี่ของลูกค้าก่อน ลุยงานนะครับอันดับแรกเลยนะครับในชุดหัวเกียร์นะครับ ก็จะมีการ ตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายนะครับโดยหลักๆนะครับตามคู่มือมาตรฐานนะครับก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายทุก300ชั่วโมงนะครับ มาดูกันนะครับจุดแรกนะครับตัวนี้นะครับน็อตตัวนี้นะครับก็จะเป็นน็อตระบายน้ำมันห้องเกียร์โรตารี่ออกนะครับ ส่วนด้านบนจะเป็นจุดเติม นะครับโดยเมื่อเราเติมเสร็จนะครับ ตัวชุดจุกนะครับจะมีตัวระดับนะครับ ให้เห็นนะครับให้อยู่ในขีดระดับนะครับเวลาเติมน้ำมันเกียร์นะครับ ส่วนนะครับ ตัวห้องโซ่นะครับ กับชุดเพลาใบมีดนะครับก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายไปพร้อมกันนะครับที่300ชั่วโมงนะครับโดยนะครับน็อตตัวนี้นะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับตัวนี้จะเป็นน็อตระบายน้ำมันออกจากชุดห้องโซ่นะครับส่วนนะครับน็อตตัวหน้านะครับตัวนี้ครับ จะเป็นน็อตเขาเรียกว่าน็อตระดับน้ำมันนะครับเวลาเราจะเติมนะครับส่วนด้านบนนะครับจุดด้านนำนะครับก็จะเป็นจุดเติมนะครับซึ่งมาตรฐานนะครับให้เติมอยู่ที่ประมาณ 1.2 ลิตร นะครับหรือเติมเข้าไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะน้ำมันจะล้นนะครับออกระดับน็อตตัวระดับนี้นะครับนั่นก็แสดงว่าน้ำมันจะอยู่โดยประมาณนี้นะครับไม่ได้ให้เติมเต็มนะครับเพราะแรงวิสาของโซ่นะครับจะทำให้น้ำมันนะครับสามารถขึ้นไปชโลมแล้วก็หล่อลื่นระบบต่างๆได้นะครับซึ่งน้ำมันที่ใช้นะครับแนะนำให้เป็นน้ำมันเกียร์โรตารี่ของคูโบต้านะครับเพราะมีการทดสอบแล้วนะครับ ว่ามีการยืดอายุการใช้งานและก็ทำให้ชิ้นส่วนนะครับทำงานได้อย่างสมบูรณ์นะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆนะครับสำหรับ แนะนำให้ลูกค้านะครับตรวจเช็คโรตารี่ก่อนทำงานทุกครั้งนะครับและก็มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ทุก300ชั่วโมงครับผม